ปฐมบทข้อโต้แย้งเกิดจากอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับ ก็ย่อมมีเหตุมีผลทั้งนั้น ข้อโต้แย้งก็เช่นกันครับ ถึงแม้ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดการข้อโต้แย้งโดยเฉพาะ แต่ก็เลี่ยงที่จะพูดถึงขั้นตอนการขายสาเหตุและที่มาของการเกิดข้อโต้แย้งเสียไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกันมันเป็นเหตุเป็นผลกันทั้งหมดนั่นเองครับ เรามาย้อนสู่พื้นฐาน back to the basic กันสักนิดนึงแต่ว่าคงไม่ลงลึกครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะหนาเกิน ห้าร้อย หน้าอย่างแน่นอนครับ ในกรวยกรองการขายที่ผมสอนทีมงานเสมอเนี่ยผมแบ่งกรวยกรองออกเป็น หก ชั้นด้วยกัน ไล่มาตั้งแต่ หนึ่ง การแสวงหาผู้มุ่งหวัง สอง การเปิดหัวใจลูกค้า การเชื่อมโยงกับลูกค้า สาม การนำเสนอ สี่ การตอบข้อโต้แย้ง ห้า การปิดการขาย หก การขอต่อลูกค้า การขยายตลาดซึ่งในแต่ละขั้นตอนที่ปฏิบัติก็เปรียบเสมือนเอาผู้หวังใส่ลงไปในกรวยกรองด้านบน ผ่านกระบวนการกรองแต่ละชั้นจนกระทั่งกลายเป็นลูกค้าออกมาจากกรวยกรองชั้นล่างสุดนั่นเอง แต่ละชั้นของกรวยกรองนะครับก็จะมีรายละเอียดของการปฏิบัติงาน เช่นในกระบวนการการแสวงหาผู้หวังเนี่ยตัวแทนก็ต้องวิเคราะห์ผู้หวังให้ถูกต้องครับ หากตัวแทนวิเคราะห์ไม่ถูกต้องก็ทำงานฟรีเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ ตัวอย่างนะครับ ตัวแทนวิเคราะห์ลูกค้าไม่ขาด คือข้อเท็จจริงเนี่ยลูกค้าไม่มีกำลังซื้อไม่มีเงินนั่นแหละครับ แต่ว่าตัวแทนก็อธิบายนะจนลูกค้าน้ำลายไหลโอ้โหอยากซื้อประกันชีวิตเลย แต่ท้ายที่สุดเนี่ยลูกค้าก็ซื้อไม่ได้ ก็เท่ากับว่าเสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ หรือว่าตัวแทนไม่วิเคราะห์สุขภาพลูกค้าก่อน เมื่อลูกค้าสมัครทำประกันมา ก็โดนบริษัทปฏิเสธการรับประกัน เนื่องจากปัญหาสุขภาพ พอผ่านกระบวนการแสวงหาผู้มุ่งหวังมาแล้ว ก็มาสู่กระบวนการเปิดหัวใจลูกค้า ก็มีรายละเอียดของงานในชั้นนี้นะฮะ โจทย์ก็คือทำยังไงล่ะ ตัวแทนเนี่ยถึงจะเปิดหัวใจลูกค้าได้ จะสร้างสายสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า rapport นะฮะ โดยผ่านกระบวนการ สาม อย่างนี้คือเขาเรียกว่า know like trust เป็นอย่างนี้ครับ ทำยังไงให้เขารู้จักคุณ อันนี้ know ทำยังไงให้เขาชอบคุณ อันนี้ like แล้วก็ทำยังไงให้เขาไว้ใจคุณก็คือ trust นะฮะ มีคำกล่าวที่บอกว่า if the customer likes you he will listen to you if the customer trusts you he will do business with you อันนี้ก็แปลว่าถ้าลูกค้าชอบคุณนะ เขาจะฟังคุณ ถ้าลูกค้าไว้ใจคุณ เขาจะทำธุรกิจกับคุณครับ หรือในวงเล็บก็คือซื้อสินค้าจากคุณนั่นแหละ อันนี้เป็นคำพูดของปรมาจารย์นักขายระดับโลกอีกท่านหนึ่งก็คือซิกซิกลานั่นเอง เมื่อลูกค้าไว้ใจคุณแล้ว ลูกค้ารู้สึกได้ว่าคุณมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาให้เขา คุณยืนอยู่ข้างเขา ผลประโยชน์ของเขาเนี่ยมาเป็นที่หนึ่ง คุณจึงจะนำลูกค้าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการถัดไป การนำเสนอที่ดี ตัวแทนจะต้องค้นหาความจำเป็นนะก็คือ need ของลูกค้าให้เจอก่อน แล้วทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากได้ก็คือ want ทำอย่างไรนะ ตัวแทนจะกระตุ้นอารมณ์ลูกค้า โน้มน้าวใจให้ลูกค้าซื้อสินค้า ไอ้ตรงเนี้ยคุณลองตั้งข้อสังเกตดีๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยทำขั้นตอนเปิดหัวใจลูกค้ามาดี สร้างสายสัมพันธ์มาดี ลูกค้าชอบคุณละ แล้วพอคุณนำเสนอมาก็ดีอีกนะ เสนอเคลียร์ ลูกค้าเข้าใจ ข้อโต้แย้งเนี่ยจะน้อยลง ถึงลูกค้าจะมีข้อโต้แย้งบ้าง ก็มักจะเป็นข้อเท็จจริงครับ เป็นความกังวลใจของลูกค้าจริงๆ มากกว่าที่จะเป็นข้อโต้แย้งที่ลูกค้าเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อบ่ายเบี่ยง หรือว่าเพื่อปฏิเสธตัวแทนนั่นเองครับ สมัยผมเป็นตัวแทนใหม่เนี่ยผมก็มักจะได้ยินวิทยากรสอนเสมอเลยนะครับ ท่านจะบอกว่า อ้าว ถ้าเปิดใจน้อย ข้อโต้แย้งเยอะ ถ้าเปิดใจเยอะ ข้อโต้แย้งน้อย อ่า นะฮะ รวมไปถึงสูตรสามชอ เออ ไอ้สูตรสามชอนี่ผมยังหาแหล่งที่มาชัดเจนไม่ได้เลยนะว่าใครเป็น original นะ คือได้ยินเพียงแต่ว่าได้ยินสืบต่อกันมานะฮะ ก็คือ หนึ่ง ชอชอบ สอง ชอเชื่อ สาม ชอช่วยนะ ก็เป็นชอบ เชื่อ ช่วย ก็คล้ายๆกับหลัก know like trust เมื่อสักครู่นะ know like trust เมื่อสักครู่ ก็คือเมื่อลูกค้าชอบคุณเนี่ย เขาจะเชื่อคุณ แล้วก็เมื่อเขาชอบและเชื่อคุณ เขาก็จะช่วยคุณ ก็คือซื้อสินค้าจากคุณนั่นเองนะ คล้ายๆกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเข้าใจกระบวนการละ เวลาที่ลูกค้ามีข้อโต้แย้งขึ้นมาเนี่ย ก็ให้คุณวิเคราะห์เลยว่าคุณเนี่ยทำพลาดที่กระบวนไหน คุณเลือกลูกค้าถูกกลุ่มไหม เป็นกลุ่มสุขภาพดีไหม มีกำลังในการซื้อไหม มีเงินไหมนะ หรือคุณเปิดใจผู้มุ่งหวังผ่านหรือยัง ผู้มุ่งหวังรู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวกับเขาไหม คุณมาช่วยเขาแก้ปัญหาไหม ต่อมาคุณนำเสนอไอเดียการขายได้ถูกต้องไหม ทรงพลังไหม ลูกค้าเคลียร์หรือเปล่า เห็นไหมครับ พอคุณเข้าใจกรวยกรองการขาย คุณแทบจะประเมินได้เลยว่าข้อโต้แย้งเกิดจากอะไร และข้อโต้แย้งนั้นเนี่ยน่าจะเป็นข้อเท็จจริง หรือว่าเป็นเพียงข้อบ่ายเบี่ยงเพื่อปฏิเสธการซื้อประกันชีวิตกับคุณ เมื่อวิเคราะห์ที่มาของข้อโต้แย้งได้ถูกต้องเนี่ย คุณเองนั่นแหละครับ ก็จะตอบได้ตรงประเด็นแล้วก็ทรงพลังมากๆเลย ทีนี้มาถึงกระบวนการตอบข้อโต้แย้งมั่งนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีในการตอบ ซึ่งในตัวอย่างบทตอบข้อโต้แย้ง ห้าสิบ บทเนี่ย คุณจะได้เห็นถึงวิธีการเหล่านั้น ผมก็คงยังไม่ลงลึกถึงแนวทางการสร้างบทตอบข้อโต้แย้งนะ อันนี้ลึกไปนะฮะ คงจะต้องเขียนเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่ง เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างลึกแล้วก็ซับซ้อน คนที่อ่านแล้วเข้าใจเนี่ยก็จะต้องมีประสบการณ์ในสนามการขายมาพอสมควรครับ ถึงจะต่อกันติด ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณสังเกตว่าผมใช้เทคนิคเหล่านี้แล้วกันนะ ให้คุณสังเกตว่าผมมักจะใช้เทคนิคเหล่านี้ หนึ่ง ก็คือใช้คำพูดกระตุ้นอารมณ์ โดยเหตุว่าคนเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าด้วยอารมณ์เสมอครับ แล้วก็ค่อยหาเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจ เช่น พี่ลองวิเคราะห์ดูเถอะครับว่าวันนี้พี่ทำธุรกิจเพื่อธนาคาร หรือเพื่อคนที่พี่รักที่สุดเห็นไหมมีคำว่าเพื่อคนที่พี่รักที่สุดอันนี้กระตุ้นอารมณ์ละ หรือพี่บอกผมได้นะครับว่าไม่มีเงินไม่มีปัญหาหรอกครับถ้าพี่เป็นคนพูดแต่ถ้าวันหนึ่งคนที่พูดว่าไม่มีเงินน่ะไม่ใช่พี่ แต่เป็นคนที่พี่รักที่สุดแต่พี่เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนั้นคอยช่วยเขาแล้วปัญหาตรงนี้ใครจะเป็นคนแก้ล่ะครับพี่ นะหรือ เราทุกคนรู้ว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปในวันหนึ่งแต่ไม่มีสักคนหนึ่งจะรู้ว่าจากไปในวันไหน ประกันชีวิตเป็นสินค้าวัดใจครับคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อผมเองเนี่ยยังไม่เคยขายประกันชีวิตให้คนไม่มีความรักได้เลยครับพี่ เทคนิคที่สองครับอันนี้ใช้การเล่าเรื่องนะหรือว่า storytelling เขาบอกว่า fact tells story sell ก็แปลว่าข้อเท็จจริงเนี่ยแค่บอกครับแต่ว่าการเล่าเนี่ยครับคือการขาย ถึงแม้ว่าอันนี้จะอยู่ในข้อที่สองนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยในเรื่องของความทรงพลังในการนำเสนอ แล้วจากการวิจัยเองก็พบว่าสมองมนุษย์เนี่ยนะครับจะเรียนรู้รับรู้ข้อมูลจากเรื่องเล่าได้ดีที่สุดครับในอดีตผมเองก็เคยใช้เรื่องเล่าของดารานักร้องหลายท่านครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแล้วอย่างเนี่ยมันก็เป็นอุทาหรณ์ให้คนได้ตระหนักครับสมัยก่อนผมใช้ตัวอย่างของพี่อิทธิพรางกูลนะฮะก็ต้องขออนุญาตนะครับใช้ท่านเป็นตัวอย่างด้วยครับ พี่อิทธิเป็นนักร้องชื่อดังครับมีงานคอนเสิร์ตเยอะมากๆรายได้ดีเพราะว่าพี่อิทธิเนี่ยเป็นนักดนตรีมากฝีมือครับแถมร้องเพลงได้เพราะมากๆเลยแล้วแต่ละเพลงนี่ก็ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับอย่างเพลงเก็บตะวันนะเคยได้ยินไหมฮะเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ อ่าผมคิดว่า คนที่อายุสักสามสิบกว่าสี่สิบนี่น่าจะน่าจะเคยได้ยินอยู่นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังดังอยู่ครับแล้วก็ที่สำคัญครับเพียงออกอัลบั้มแรกนะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยชื่อชุดให้มันแล้วไปครับกับค่าย อาร์ เอส Promotion โอ้โหก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากนะครับ ขายได้ถึง เจ็ดแสน ตลับก็ต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยแหละครับ ใครจะรู้ครับว่าวันหนึ่งเนี่ยคือพี่ที่ท่านเล่าว่านะครับก็รู้สึกชื้นๆแฉะๆกางเกงยีนที่ท่านใส่เนี่ยเปียกไปหมดเลยแต่พอท่านเอามือจับลงไปครับปรากฏว่าเป็นเลือดสดๆทั้งนั้นเลยครับ เลือดสดๆครับไหลออกจากทวารหนักแล้วก็นองเต็มพื้นไปหมดเลยพอเห็นเท่านั้นนะครับพี่อิทธิท่านก็สลบไปเลยครับ ใครเราครับจะคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดกับคนที่ร่างกายดูแข็งแรงมากๆนะครับ รู้ตัวอีกทีนะครับ ปรากฏว่าพี่อิทธิท่านก็เป็นมะเร็งในลำไส้ใหญ่ขั้นรุนแรงแล้วครับ ก็เล่าให้ฟังพอสังเขปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป แต่ประเด็นก็คือเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าขณะที่ผมเล่าเรื่องเนี่ยคุณเห็นไหมครับว่าลูกค้าตามมาครับ ขณะคุณเองยังตามผมมาเลยนะครับ เขาก็จะให้ความสนใจครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเรื่องเล่ามันมีชีวิตครับ เรื่องเล่ามีชีวิต คนชอบเรื่องเล่านะฮะ แล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับ ลูกค้าเขาจะตระหนักเองแล้วว่า เออ แหมเขาก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เอางี้งั้นไม่ประมาทดีกว่า กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะถ้าถึงเวลาแย่ๆ มันอาจจะแก้ไม่ทันครับ เทคนิคที่สามครับ ก็คือการใช้อุปมาอุปไมย แล้วก็การเปรียบเทียบ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า metaphor นะ metaphor แปลว่าการอุปมาอุปไมย analogy ก็คือการสร้างเรื่องราวมาเปรียบเทียบครับอ่ะอย่างเช่น ผมก็จะบอกว่า ประกันชีวิตนะครับ ก็เหมือนกับร่มชูชีพ คุณมีโอกาสใช้ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าคุณไม่มีมัน คุณไม่มีโอกาสได้ใช้เป็นครั้งที่สอง หรือถ้าพี่จะไปปรึกษาภรรยานะครับ ผมขอให้พี่ช่วยปรึกษาเพิ่มอีกสักคนได้ไหมครับ ใครเหรอ ผมอยากให้พี่ปรึกษาแม่ม่ายครับ เพราะเธอจะรู้ดีครับว่าความทุกข์แสนสาหัสที่ต้องสูญเสียสามีไปเนี่ยเป็นยังไง การที่เธอต้องทำงานหนักเป็นสองเท่าเพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก และการที่แม่ไม่ได้อยู่กับลูกเนี่ยทรมานแค่ไหนครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะฮะของการใช้อุปมาอุปไมยแล้วก็การเปรียบเทียบ เทคนิคที่สี่ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ หลายๆคนลืมครับ เทคนิคที่สี่ก็คือปิดการขายทันทีเมื่อตอบข้อโต้แย้งเสร็จครับ ไม่รีรอครับ ต้องมี action ทันทีครับ คือต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อในทันทีครับ ประโยคปิดการขายก็มีหลายอย่างนะครับ ผมยกมาให้ดูสัก สี่ห้า ข้อก็แล้วกัน อย่างเช่น พี่ครับ ครอบครัวของพี่ ถ้าพี่ไม่ปกป้องแล้วใครล่ะครับ ถ้าไม่ปกป้องตอนนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับพี่ กรุณาเซ็นชื่อตรงนี้ครับ หรือประกันชีวิตทำเร็วไปหนึ่งปี ดีกว่าทำช้าไปหนึ่งวันนะครับพี่ รบกวนเซ็นตรงนี้ด้วยครับ หรือเซ็นเถอะครับพี่ น้ำหมึกหนึ่งหยด อนาคตลูกเมียครับ หรือรบกวนพี่เซ็นสัญญาหนังสือแห่งความรักตรงนี้ด้วยครับ หรือจากประสบการณ์นะครับ ลูกค้าที่ซื้อกับผมมาเป็นร้อยรายนะครับ ผมรับรองว่าพี่กำลังทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตครับ พี่กำลังปกป้องคนที่พี่รัก เซ็นตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับก็ยื่นปากกาครับ แล้วก็ยื่นแอปพลิเคชันไปข้างหน้านะครับ อย่าลืมครับ มองตาลูกค้าด้วยความจริงใจครับ สื่อความดีงามทั้งหมดทั้งมวลไปให้ลูกค้านะฮะ ได้สัมผัสถึงความจริงใจของคุณครับ และนั่นก็คือสี่เทคนิคครับ ที่ผมใช้บ่อยที่สุดเลยนะครับ ในการสร้างบทตอบข้อโต้แย้ง ทีนี้มาดูนะครับ ข้อควรระวังมากถึงมากที่สุดครับ อันนี้ต้องกาดอกจันไว้เลยนะครับ สักห้าดอกเลยนะครับ ก็คืออย่าเป็นศัตรูกับลูกค้าครับ เพราะนั่นหมายถึงหายนะครับ จะมีประโยชน์อะไรครับ หากคุณพูดถูกต้องแต่ไม่ถูกใจลูกค้า คุณอาจจะชนะสงครามย่อยครับ แต่คุณพ่ายแพ้สงครามใหญ่ คุณเถียงชนะลูกค้า แต่คุณพ่ายแพ้ในการช่วยเขาแก้ปัญหานะครับ ผมก็อยากแนะนำนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับ ใช้ปัญญาแทนครับ หากลยุทธ์มาชนะใจลูกค้าสิครับ ก็จำไว้นิดหนึ่งนะครับว่าลูกค้าไม่ใช่ศัตรูของเราครับ ศัตรูที่แท้จริงของตัวแทนประกันชีวิตก็คือความยากจนครับ ที่จะมาเยือนครอบครัวของพวกเขา หากว่าหัวหน้าครอบครัวเนี่ยต้องจากไปก่อนแบบไม่มีประกันชีวิตครับ เมื่อคุณเข้าใจหลักการพื้นฐานในการขายพอสังเขปแล้ว เข้าใจเทคนิคการตอบข้อโต้แย้งกันแล้วก็เข้าสู่บทเรียนการตอบข้อโต้แย้งในแต่ละกลุ่มกันได้เลยครับ